สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองนะครับ ที่จริงแล้วเราจะได้ไปที่อบต.ตำบลหนองนาคำ แต่ว่าวันนี้งานยกเลิกนะครับ พาเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พักผ่อนมื้อนี้ เบื้องหลังความสวยงามนะครับ ลงจากเวทีมาก็เป็นคนธรรมดาผู้หนึ่งคือกัน นอนกินอยู่วัดนะครับวันนี้ อยู่ที่บ้านเดื่อ ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ นอนหน่อยแห้ง ถือซะว่าวันนี้พักผ่อนไปในตัวเนาะ คือมันพักผ่อนไปในตัวพี่น้อง ถือโอกาสพักผ่อนพอดีเลย อ๋อคือแค่ฝนตกแรงมากนะครับ วันนี้ยกเลิกนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้ยกเลิกครับ เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกบ่เซาเลย ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับ พายุเข้า เลยได้มาพักที่วัดนะครับวันนี้ วัดโพชัย เอ้า วัดโพชัย โอ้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 หัวก็คิดพ้อวัดนี้หัวก็คิดพ้อวัดนี้ออก เคยมารำถวายอยู่ ตั้งแต่อยู่นำเสียงอีสาน แม่นกพามารำถวายอยู่วัดนี้ วัดโพชัยจังหวัดอุดรธานี ฝนตกนะครับวันนี้ตกแรงมาก ตกไม่หยุดเลย ตกเป็นตาหงุดหงิด <laughs> พรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ งานวันนี้เลื่อนไปเป็นวันที่5 ตุลาครับผม อบต.หนองนาคำ เลื่อนเป็นวันที่5 ตุลานะครับฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์ ไปใช้บ่ได้เลย เจอกันพรุ่งนี้ที่ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่พักผ่อนของเรา <laughs> ศาลาวัด วันนี้เป็นเด็กวัด วันนี้เป็นเด็กวัด1 วันนะครับ